Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ICST I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะซีมาพร้อมกับคำตอบนะคะ ที่มีแฟนเพจนะคะ ถามเข้ามาว่าคำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยเวลาดูซีรีส์นะคะคำนี้คือคำว่าอะไรอ่ะมาออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งซิมก็เขียนมาให้ทุกคนเห็นแล้วนะ อ่านออกเสียงว่ายังไงอ่ะอ่านออกเสียงว่าอย่างนี้เลยค่ะ Eyvallah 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 นะคะ ซึ่งหมายถึงขอบคุณนั่นเองนะคะ หมายถึงขอบคุณในภาษาไทยนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ thank you คำนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ซิมสังเกตดูนะ ก็จะมีการพูดคุยกันหรือว่าขอบคุณกันระหว่างส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะใช้กันนะคะ เขาก็จะใช้ระหว่างเพื่อนสนิทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางทีเราไปนั่งกินอาหารที่ร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีเขาก็จะบอกว่า eyvallah นะคะสำหรับผู้ชายนะที่เขาคุยกัน ผู้หญิงมีไหมก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าที่สังเกตมานะคะ ไม่ค่อยมีผู้หญิงพูดคำว่า eyvallah เท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเขาก็จะคุยกันแล้วก็ใช้มือทาบอกนะคะ แล้วบอกว่า eyvallah นะคะ ลองดูนะคะ บางทีเห็นในซีรีส์คราวนี้เราเข้าใจแล้วนะคะ ว่ามันแปลว่าขอบคุณอีกคำหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปที่ซิมทำนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ ที่ซิมสามารถตอบได้นะคะ ก็ลองนะคะ ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์นะคะซิมอ่านคอมเมนต์แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะมาทำวิดีโอแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะ Hoşça kalın güle güle ค่ะทุกคน